ข่งกันแข่งกันใครได้เยอะกว่า เอาไปแม่ลีกนะระวังนะ โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอา โอ้โหดูครับใครจะได้เยอะกว่านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แบมแบมงงแบมงง โอ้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  เยี่ยม
โหดูของพี่ก็รู้ว่าใครเยอะกว่า
<laughs> โอ้
เหมือนของพี่เจ้านายเมื่อกี้ของพี่เจ้านายมันเหลืออยู่ เหลือ โอ้เพลงความดีเหลือ พวกกี่กับคุณเหลือก็คือ
วิสนายชนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรามาทำใหม่พรุ่งนี้
ให้ให้ เออไม่ต้องทำไม ให้ให้พี่เจ้านายเขาชนะไปก็เป็นเรื่องธรรมดา
พอเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องรู้จักแพ้จากชนะใช่ไหมคะ นั่นเล่นอะไรคะ
ให้เขาให้เขาชนะไปเราจะได้จบจบเรื่อง
จบจบเรื่องไปเลยนะ <laughs> เขาก็ต้องชนะอยู่แล้วนะแต่เธอก็ของเขาเยอะกว่า มันก็ต้องจบเรื่องอยู่แล้ว นั่นทำอะไรเล่นสเก็ต
สกิดอันสูง
อะไรคะ นอน นอน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye นอน ดุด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  โอ้เออจริงเออเออจริงโอ้เออจริงจ๋า เออจริง อาจจะอาจจะอาจจะเออจริงจ๋า bye bye ก่อน bye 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 bye.